พวกเราเทาเหลืองนี้ เหมือนน้องพี่กลมเกลียวกัน พวกเรา รวมสัมพันธ์ ไม่มีวันรักจางห่างหาย แดนเทา เหลืองเชิดสัน สถาบันชาวของเรา จะจดจำวิมานนาม ดวงใจเรายึดมั่นบูชา โอ้ ท่าศาลาประสิทธิ์ ประสาทวิ สิทธิ์ทั่วหน้า ทุ่มแรงรักเมตตา ดุจบิดรมารดาพระคุณข้านั้น จะทูลเทิดเกียรติไว้ ภาคภูมิใน ท่าศาลา สร้างสรรค์ ปวงเรามา ท่าศาลาประสิทธิ์ของเรา
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมพิเศษนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ที่จะนำมาให้แฟนรายการหรือว่าผู้ชมโดยเฉพาะศิษย์เก่านะครับต่อซ้อครับทุกท่านครับกับ โครงการหรือว่ารายการที่เรียกว่าคืนสู่เหย้าชาวทอเรื่องปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้ครับรุ่นสิบเป็นประธานจัดนั้นหมายถึงว่าทุกคนในรุ่นสิบรวมกันทั้งหมดครับรวมที่จะดูแลรุ่นผีรุ่นหนึ่งถึงรุ่นเก้ารวมที่จะดูแลรุ่นน้องรุ่นสิบเอ็ดจนถึงรุ่นปัจจุบันสามสิบเจ็ดครับ แฟนรายการครับพี่น้องครับชาวเถาเรื่องครับทุกท่านครับผมอยากจะบอกว่าณวันนี้ โต มีหมาครับแต่ว่าโตที่อยู่ในงานเนี่ยมีน้อยเลยนะครับโตทั่วไปมีครับแต่ว่าโตที่เข้างานเนี่ยมีน้อยเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้จองโตไม่ได้จองเก้าอี้ไม่ได้ซื้อบัตรรีบ ด่วนเลยนะครับเหตุผลเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งให้มายืนกันห้าวันรุ่นสิบเนี่ยดูแลไม่ดีจริงๆเราดูแลกันสุดความสามารถนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องเข้ามาแล้วก็หลอน เรารุ่นสิบจะยืนกับให้พี่น้องต่างโตแทนแต่ว่ากับเนี่ยกับแบ่งกันกินนะครับ <laughs> ผมคุยแบบนี้เพื่อเป็นกันเองนะครับตอนนี้ทุกท่านที่นั่งอยู่ทางมดนะครับที่นั่งอยู่ทางมดเนี่ยถ้ารวมอายุแล้วก็น่าจะประมาณมากกว่ากรุงเทพนะครับ <laughs> คุยเป็นกันเองครับอ้าวผมต้องคุยกับทางดรปรีชาก่อนนะครับในฐานะของ ประธานรุ่นสิบครับดรครับ รุ่นสิบเนี่ยการรวมตัวเห็นสาบข้าวว่าแข็งแข็งแข็งแรงทำปลื้อถึงได้เป็นแบบนั้นครับ ครับต้องจับไมค์ครับพ่อครับครับผมไม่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 เนี้ยไม่ตัวเองไม่ต้องครับไม่เนี้ยครับครับ
ครับก็ ขอบคุณท่าน บ่าวเอกนะ
ครับ
ก็ความรู้สึกว่ารุ่นสิบเนี่ย ก็มารับงานที่ห้องประชุมตรงนี้ รับงานคืนนั้นภายใต้การนำของนายกโชคนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ผลักผมขึ้นไปผมก็ไม่รู้ว่า ใช้เหตุผลได้นะผลักขึ้นว่าขึ้นเวทีแล้วก็ไปรับมาแล้วรับธงมาด้วย
ครับ อ่า
ธงนี้ได้ข่าวว่าเขาทำไว้แล้วแล้วก็พอรับธงเสร็จที่นี่แล้วมันเกิดปัญหาว่าจะทำอย่างไรดี
ครับ
ก็ รวมสมัครผักผัวกันหลายคนเนี้ยนี่นี่จุดนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ให้เกิด กิจกรรมขึ้นมา
ครับ
ทีนี้ไปวางแผนกันที่ ร้านอาหารมั่งหนังคุยถั่วตัวไปตัดสินใจ เลขาแท่งนี่บินกรุงเทพเลยพานายกไปกับคณะไปว่าต้องไปวางแผนกันอย่างนี้ไปกรุงเทพวางแผนไม่สำเร็จเนื่องจากกรุงเทพนี่มันรถติดมาก
ครับ ครับ ครับ
ก็ตัดสินใจว่ามันต้องหาบรรยากาศที่ปลีกวิเวกตัดสินใจไปที่อำเภอศรีสวัสดิ์ของจังหวัดกาญจนบุรีเลยไปวางแผนอยู่สองวันหนึ่งคืน
ครับ ครับ
ปรากฏว่าได้ประธานรุ่นมาได้ประธานจัดงานมารองประธานเลขาจัดเรียบร้อยก็วางแผนมาส่วนหนึ่งแล้วทีนี้ก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ไปยังรุ่นรุ่นสิบนี่ปรากฏว่าคนนี้ประมาณสักห้าร้อย
ครับ
ห้าร้อยคนมีทั้งจบหมอต้นหมอปลาย แล้วก็ มีคีย์แมนสำคัญคือบุคคลสำคัญเนี่ยทีนี้พอเข้ามาในกลุ่มไลน์เนี่ยความคิดมันก็พลูขึ้นมาเลย ว่าต้องเอาไว้ได้จัดเราอย่าให้ ไอ้เคยรุ่นสิบนี่ถือว่ารุ่นกลางๆเป็นลูกค่อนข้างจะเกือบอ้วปีก็ไม่ใช่รุ่นน้องก็ไม่ใช่เรานี่ถือว่าพอสมควรแล้ว โดยกระดูกแขนข้าหน้าตานี้ก็ไปกันเลย ก็พรมก็ว่าเอาละทีนี้จัดงานต่างๆก็วางแผนเป็นคอนเซ็ปต์ต่างๆมาผมนี่ทุกวางให้ให้เป็นประธานรุ่นมีหน้าที่เชื่อมประชาสัมพันธ์ให้คนเข้ามาในกลุ่มเยอะๆแต่ว่ามีทีมงานอื่นที่จะ วางแผนในการงานรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากมายแต่ก็ผมถือว่าทำได้แล้ว โทโซ่สิบ กระตุ้นสำเร็จเจอกันที่เมืองกาญมาสร้างกันที่ อบต.ท่าขึ้นแล้วก็มีกิจกรรมต่อเนื่องมาตลอดเพื่อนเพื่อนพูดคุย ได้แสดงความคิดเห็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนจนงาน ถือว่าสำเร็จพอสมควรหน้าที่ผมจบในวันนั้นแล้วถึงวันนี้ก็ผมก็ต้องยกให้กับประธานจัดงานก็มีบ่าวเอกนี่แหละเป็นคนดึงแล้วก็บอกว่าถ้าคนเดียวไม่พอบ่าวเอกนี่ถือว่าความโล่นี่มัน กินเผือนหมาก็ข้อห้านานมั้งก็เมามาที่นายกโชคนายกโชคที่ยุทธาขึ้นเนี่ยเจ้าของพื้นที่ บ่าวเอกนี่เจ้าของซื้ออาจจะเป็นเจ้าของโลกนะแต่ไม่ใช่เป็นเจ้าโลกตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็จัดมาลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์จากเมืองหลวงมาสู่ ท้องถิ่นแล้วก็เกิดสำเร็จถือว่าหน้าที่ของประธานรุ่นของผมนี้ กำลังจะสู้เป้าหมายที่สำเร็จก็ต้อง โยนภารกิจให้กับประธานจัดงานแล้วก็เลขาและรองประธานว่าจะทำอย่างไรต่อหน้าที่ผมตัวนี้ถือว่าต้องขอบคุณเพื่อนๆรุ่นสิบที่เข้ามาเป็นกำลังใจมาเข้ามาเป็นทีมงานมาเข้ามาเป็นกำลังหลักในการจัดงานครั้งนี้ถึงจะงานจะออกมาอย่างไรนั้นคอยดูวันที่สิบสี่เมษายนกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ครับผมนั่นคือดรปรีชานะครับผมเรียกว่าพ่อชาคือคุยในฐานะเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเรียกดรผมเดียวกล้วยเรียกพลาสนะครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อชาว่านะครับประธานรุ่นสิบนะครับนะครับต่อไปคือมาถึงประธานจัดงานนะครับนายกโชคผมเรียกคนนี้นะครับเดี๋ยวฐานจะแนะนำเองว่าฐานอยู่ตรงไหนเป็นปื้อมั่งครับขออนุญาตครับนายกจับไมค์ครับผมนะฮะอ่ะตอนนี้ก็ต้องพูดคุยกันแล้วนะครับในฐานะที่เป็นประธานจัดงาน
ครับ
แนวทางหรือว่าคอนเซปต์ในการจัดเนี่ยอยู่ตรงไหนครับนายกครับ
ขอบคุณบ่าวเอกนะครับ จริงๆแล้วกิจกรรมคืนสู่เหย้าชาวเทาเหลืองเป็นกิจกรรมที่ จัดขึ้นทุกปี โดยศิษย์เก่าของโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษา โดยในแต่ละปีนั้นจะมีการหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปเป็นเจ้าภาพ ทีนี้ในปีนี้นี่รุ่นสิบนี่เป็นเป็นเจ้าภาพแต่ก็ได้เตรียมงาน มานานพอสมควร สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การต้อง ต้องการให้ผีผีเผื่อนเผื่อนน้องๆมาพบปะพูดคุยกัน ภายภายใต้บริบทว่าพบเพื่อนบูชาครูเชิดชูสถาบัน ทีนี้การจัดงานในครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นเป็นความยิ่งใหญ่ ก็ได้เพราะว่าได้มี ไล่ไล่ส่วนที่ได้ได้ข้าวมา ช่วยเหลือได้ข้าวมาดูแล แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือพยายามที่จะสอบถามกันอยู่เสมอว่างานในครั้งนี้มีกิจกรรมอะไรมั่งแต่ก็เรียนให้ให้ให้ทราบว่างานในครั้งนี้มีกิจกรรมที่แตกต่างจากการจัดในปีก่อนๆพอสมควรเนื่องจากว่าเรามีซุ้มต่างๆทั้งซุ้มของอาหารทั้งซุ้มของการถ่ายรูปทั้งซุ้มต่างๆที่จะเป็นไฮไลท์ของงาน มากิจกรรมทีเดียวเดี๋ยวจะให้ท่านเลขาได้ได้พูดคุยตรงนี้นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเรียนเชิญพี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็คือว่าให้มารวมในงาน คืนสู่เหย้าชาวทอโซ่ให้มากที่สุดนะครับเราเท่าเรื่องอาจจะอยู่เพียงสามปีหรือบางคนเรียนจากมหนึ่งถึงมหกแต่ว่าความผูกพันยังนึกถึงบรรยากาศเก่าๆใต้ลานรมตะเคียนตรงนี้กับที่เราเคยนั่งที่เราเคยนั่งกินน้ำด้วยกัน นั่งพูดคุยด้วยกันและวันหนึ่งเราออกไปจาก ลานตะเคียนไปสู่วิถีชีวิตของตัวเองหลังจากนั้นพอไปตั้งหลักได้นี่เราก็ได้หวนกลับมาสู่บรรยากาศเก่าๆมาท่ามเพื่อนมาท่ามถึงความรู้สึกมาท่ามครูบาอาจารย์ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างท้ายที่สุดแล้วเราก็มีวันนี้เหมือนกับเราเริ่มหนักหนึ่งไม่เหมือนกับตอนที่เราอยู่ในเงาของลานตะเคียนเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นบรรยากาศในวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่จะมี กิจกรรม คืนสู่เหย้าชาวต่อเรื่องจะเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากๆนะครับคุณครับ
ครับผมนั่นคือนายกโชคนะครับผมเรียกในฐานะที่เป็นเพื่อนกันนะครับการชัดเจนเหมือนเดิมครับยังชัดเจนเหมือนบอกว่าทาล่าบ้านเราต้องไม่มีมลพิษครับชัดเจนเหมือนเดิม <laughs> นี้ เอาล่ะต่อไปมาถึงเลขาแซงนะครับต้องแนะนำตัวเองนะฮะขออนุญาตเลขาแซงจับไม้นะครับคนนี้จะสามารถสรุปคอนเซปต์งานได้ทั้งหมดนะครับและการทำหน้าที่ที่จะรวบรวมพรรค พวกเพื่อนฝูงมาช่วยกันเพื่อที่จะเอาเงินทุนมาช่วยเหลือน้องในโอกาสต่อๆไปครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวเอกแล้วก็
เลขาครับเชิญครับ
<coughs> เพื่อนชาวท่าศาลาประสิทธิ์ทุกท่านครับที่ฟังอยู่ทางบ้านแล้วก็ที่นี่ด้วยครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณบ่าวเอกอีกครั้งนะครับว่าได้ยกทีมงานมาถ่ายทำในฐานะ โรงเรียนบ้านเกิดก็ได้ ว่าผมเรียนที่นี่ <coughs> นายกเองดรวิชาเองหรือหลายฐานที่หนังตรงนี้ครูสุเอง ก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่แล้วก็มาสอนที่นี่ ส้มลาบก็เคยเป็นนักกีฬาจังหวัดที่นี่ใหญ่นู่ก็เคยเป็นนักกีฬาจังหวัดของโรงเรียน แมมก็เคยเรียนที่นี่ซึ่งหลายคนตรงนี้กับนี่คือกำลังหลักในพื้นที่ที่ช่วยผมอยู่ทุกวันนี้ จีราอีกคนหนึ่งกับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าทีมทำงานตรงนี้ มีความเข้มแข็งพอสมควรและก็ยินดีต้อนรับเพื่อนในวันที่สิบสี่เมษายนนี้อยากให้เข้ามารวมไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนส่วนไหนของประเทศไทย ก็อยากให้มานะครับเราต้องมาคิดถึงวันที่เราเรียนเข้ามาในรั้วเทาเหลืองเข้ามาอยู่ในลานเคียนเข้ามาอยู่ใน พื้นที่ของเรียนตาสูงแล้วเหมือนกับการกลับบ้านเกิดอีกครั้งนึงครับนี่คือจุดมุ่งหมายของคณะกรรมการจัดงานทำปลื้อก็ได้ครั้งนี้ ให้ศิษย์เก่ามามากที่สุดนะครับสำหรับรูปแบบการจัดงานนี้ก็ได้เตรียมการกันมาพอสมควร นะครับแล้วก็ บางส่วนก็ได้แจ้งเพื่อนๆไปแล้วในทางกลุ่มหลายกลุ่มมั่งทาง เฟซบุ๊ก มั่งซึ่งก็คืบหน้าไปพอสมควรคือตอนนี้ครับ บัตรเราจัดพิมพ์เสร็จแล้วนะครับบัตรที่จะ ช่วยสนับสนุนในงานนี้ หนึ่งร้อยเล่มตอนนี้ค่ายไปประมาณสามสิบเล่มแล้ว ก็เหลืออีก เจ็ดสิบกับเพราะฉะนั้นต้องเก็บจ้องมันมาอีกหว่าเลยครับถ้าว่า รุ่นไหนต้องการก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็ เรื่องของการเตรียมบัตรเรียบร้อยมาถึงสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อวาน ก็ได้มีการพูดคุยกันในคณะกรรมการ ในเรื่องของรูปแบบเวทีในการจัดงานสำหรับปีนี้ก็คงใช้เป็น color block ก็หมายถึงคือรูปแบบของงานที่เข้าร่วมคือเน้นสีสันเป็นหลัก เพราะวันนี้มีการออกแบบเวทีเซ็ตโต๊ะจีนประชุมเซ็ตทุกอย่างเซ็ตหมดแล้วครับบ่าวเอกเหลือแต่ว่าเพื่อนมาอย่างเดียวแล้วนะครับคือที่ทำการเพื่อนมาอย่างเดียวไม่พอครับต้องพาคนที่ไม่เคยมามากัน วันนี้วัวก้นเราต้องโทษออกไว้ที่บ้านแล้ว วันที่สิบสี่เมษายนนี่ก็คือมาในฐานะความเป็นเพื่อนมาในฐานะที่เราเคยศึกษาที่นี่มาเลบรรยากาศใต้ต้นเคียนว่าวันนี้ท่าศาลาประสิทธิ์เปลี่ยนแปลงไปมากเรามาวันนี้หลายคนก็คงรู้สึกอบอุ่นนะครับ อบอุ่นมากนึ่งได้เจอครูเก่าๆหลายคน และดีใจ ดีใจสำคัญที่สุดก็คือ ได้เห็นน้องๆถ้าสาบวันนี้ประมาณ สองพัน ว่าคนที่ศึกษาอยู่นี้ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรสำหรับโรงเรียน ของเรานะครับ แล้วก็ อยากจะคว้าอีกเรื่องหนึ่งครับ ตอนนี้ก็มีป้ายประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งเราจะใช้ติดรอบรั้วของสนามฟุตบอลโรงเรียนท่าสูง ก็มีรุ่นพี่นักธุรกิจไม่ว่าที่บ่าวเอกช่วยประสาน พ่อชาผู้ใหญ่นู่สมมุงหรือหลายๆคนนี่ครับตอนนี้มีถึงเจ็ดสิบสามป้าย แต่ยอดเงินมันอาจจะมากกว่าไม่ใช่ป้ายสองพันนะครับบ่าวเอก คนนั้นอาจจะให้มากกว่าแล้วตรงนี้เดี๋ยวขอสรุปกันในรายละเอียดแต่นี่คือความภูมิใจนี่คือความที่รุ่นพี่ให้ความสำคัญนี่คือเขาอยากเห็นว่าวันนี้รุ่นสิบจัดเนี่ย เราจะตั้งกองทุนการศึกษาได้เปลี่ยนปรือนะครับตรงนี้ก็ถือเป็น จุดหลักเหมือนกับเรามาโรงเรียนเรามางานกุศลเราได้ทำบุญให้น้องๆที่ไม่มีโอกาสวันนี้เรามายืนจุดนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าบ่าวเอกหรือใคร ไม่เคยลืมเลยครับในประวัติการศึกษา จบมัธยมศึกษาตอนต้นท่าศาลาประสิทธิ์ม.ปลายท่าศาลาประสิทธิ์ตรงนี้เขียนชัดตลอดและก็มีความภูมิใจที่มาในวันนี้นะครับการสำหรับงานนะครับก็ขอเชิญชวนว่าอยากให้มากันมากๆควักถึงรุ่นผีตั้งแต่รุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นปัจจุบันกับสามสิบเจ็ดรุ่นแล้ว ให้อยากให้มาหานี้ครับเราจะสร้างความแตกต่างในการจัดครั้งก่อนคนให้เกิดความแตกต่างความหลากหลายมาที่นี้มาพบกับเพื่อนมาพบกับมิตรนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญที่อยากให้เรามาเจอกันในวันที่สิบสี่เมษายนครับ
ครับผมนะฮะสรุปชัดเจนนะครับในเรื่องของ ทุกอย่างเราทำมาเพื่อน้องๆนะครับทุกสิ่งอย่างเนี่ยคือทุกคนช่วยไม่ว่าจะเป็นทางพ่อชาเองทางนายกโชคเองทางเลขาแซงนะครับแล้วก็ยังมีรองยิ่งอีกคนหนึ่งวันนี้ต้องรีบบินกลับด่วนเพราะว่ามีภารกิจหลักนะครับแล้วก็มีรองผู้ชงอีกคนหนึ่งที่คอยดูแลในเรื่องของจัดงานนะครับ แต่เดี๋ยวมานั่งพูดคุยนะครับเพื่อนๆที่นั่งอยู่ทั้งหมดบอกว่าเบาเองให้คุยแค่สามคนพอผมก็ว่าขับแต่ผมยังไม่รับปากนะว่าได้ไม่ได้นะแต่ว่าวันนี้นะฮะถ้ามานั่งกับผมแล้วก็ต้องพูดต้องคุย
พวกเราเทาเหลืองนี้เหมือนน้องพี่กลมเกลียวกัน พวกเรา รวมสัมพันธ์ ไม่มีวันรักจางห่างหายแดนเทา เหลืองเฉิดขัน สถาบัน ชาวของเรา จะจดจำวิมานนาม ดวงใจเรายึดมั่นบูชา โอ้ ท่าศาลาประสิทธิ์ ประสาทวิสิทธิ์ทั่วหน้า ทุ่มแรงรักเมตตา ดุจบิดรมารดาพระคุณข้านั้น จะทูลเทิดเกียรติไว้ ภาคภูมิใน ท่าศาลา สร้างสรรค์ปวงเรามา ท่าศาลาประสิทธิ์ของเรา